ได้ค่าอะไร4,500 200นั่งแอบเหรอ
ใคร
พี่ไง ปัด100เท่ากันเลย ให้คะแนนมั่ว มาอีกสองเกม โอ้ยเหี้ยชิบเป่ง ออกเยี่ยมเลยเนี่ย อยากจะเคลียร์สักสองทีก่อนก่อน ก็โล่งๆตัว พรุ่งนี้ไม่ประชุมทั้งวันเลย ประชุมแล้ว
แกชอบประชุมนะ ชอบทำให้มันดูยุ่ง
โอ้ย ประชุมเละเทะอะ
แกชอบทำให้มันดูยุ่งๆอ่ะ กลัวโดนผู้ใหญ่ถามว่าคุณไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีประโยชน์นะที่แกประชุมที่พี่เห็นหัวข้อ
เพิ่มงานคนอื่นไง ประชุมของแกคืองานตามงานตามอยู่นั่นแหละคนอื่นไม่ต้องทำงานแล้วตามอย่างเงี้ย
แม่งูอีกวะเนี่ย
ปั่น
อ๋ออีเด็กเปรตมึงมาหากูทำไม
อยู่บ้านเล็กฮัน ฟาดแล้ว
เอฟปั่นไหน
โรงงาน
โอเค โอเคเลยไอ้เหี้ยไม่มีเครื่องด้วยแถวนี้ โอ้ยล่ม
อยู่กับผม กำลังออกจากโรงงาน
กำลังจะไปขุดโรงงานสักหน่อย
เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ skill แม่งโหนดปลาล่มว่ะ
นี่คืออ๋อ คือกำลังจะด่าเลยว่าไม่มีใครส่งสัญญาณเหี้ยอะไรกันเลย โอ้นักจิตโดน ไอเด็กเปรตไปช่วยสิครับ
ไกลไกลสุดๆเลยอะ
ไกลหมด3 คนเลย
เฟดแน่นอน 100%
มาไล่ นักจิตแล้วเนี่ย โอ้มันจะอ้อมไปไหนของคุณนะ โอ้หลุดเฟสแน่นอน 100% ช่วยไม่ได้ด้วยโอเค พี่จะไป ปั่น โรงงานนะ โอ้โห บิน
ติดหลอนน่ะ ปลาล่ม
มันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย เอางง เอาวิ่งไปทางเดียวกับผมอีก
ไปอีกรอบขึ้นอีก บุกเฟสนะ ไกลจัด เป็นตุ๊กตาอีก
มันปั่นเครื่องไหนไว้เอฟ
บ้านเล็กมั้งมันไปไล่แถวบ้านเล็กไม่เหรอ ก็นั่นแหละตรงที่มันล้มอ่ะ ประตูพระจันทร์น่ะ เจอแล้วคิดมาก ใกล้แล้ว80 กว่าแล้วมั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงไม่ฮิวตัวเองเลย
ไปจุดเลยพี่ ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ สวย ออกออกออกตัดตุ๊กตา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
มาแตะฮิวมึงแม่งฮิวเป็นศูนย์อะ เฮ้ยมันไปหานะยังกดให้ไม่ได้ โอ้โหสาวน้อย สาวน้อยไม่เอาเลย โหแม่งปิปเปอร์อีกอีเฮ้ย
น้อยมาหลุมฝั่งเปิด
อ้าวมาตอนนี้มาทำไม โอ้ ไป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 ทำอะไรกับชีวิตที่มันดีๆกว่านี้ไป
รอเล่นต่อๆไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีคนเปิดประตู เปิดแล้วสาวน้อยเปิดประตูพระจันทร์
อ้าวมันไม่โดนเหรอวะ
เฮ้ยหลุมอยู่ประตูพระจันทร์แล้วมันมาเปิดทำไมวะเนี่ย หลุมน่าจะอยู่แทงอ้วนนะ ทันเหรอพี่
ไม่รู้ พี่วิ่งแล้ว ไม่สนอะไรแล้ว
หลุมอยู่แทงอ้วน เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามแทงอ้วน
โอ้โหสาวน้อยไม่เอาอะไรเลยครับ ล้มอยู่ตั้งนานไม่หิวสักนิดเลย